สกายกำลังเดินไปไหนครับ
กลับโรงแรม
กลับโรงแรมไปทางไหนจำได้ไหม
นะ
เดี๋ยวสกายจะสาธิตการขึ้นลิฟต์
แม่คะ เรียกโรงเรียนว่าตึกหรือว่าเรียกโรงเรียนว่าแบบออฟฟิศ
ลงอะไรนะลงอะไรนะ
โรงแรม
เออ
แม่ เรียกโรงแรมว่า ออฟฟิศหรือเรียกโรงแรมว่าบ้านอะไรก็ได้เรียกได้หมดเลยโรงแรมอ่ะ ใช่ไหม
โรงแรมก็ต้องโรงแรมสิลูกจะไปเรียกบ้านได้ไงล่ะ
ไม่มันพูดได้หลายอย่าง
หรอ
ใช่
สกายเรือลำใหญ่มันหายไปไหนแล้วอ่ะ เนี่ยที่จอดอยู่หน้าห้องเราอ่ะ
แล้วเขาย้ายไปที่อื่นแล้ว
ก็บอกแล้วว่ามันไปรอบโลกเลย ต้องรีบไป เดี๋ยวไม่ทัน
เหรอ
They close or what? Nobody. But no, they're not. No, they open.
Yeah,
But why nobody?
maybe also no.
Oh, and they just have music when we walk past it.
No.
Look very nice.
Yeah, Hansen.
Beautiful. Yeah.
Mm.
Yeah, just open. Nice place. When he sleep, we can walk down. <laughs> เอาจะถึงโรงแรมไหมวันเนี้ย เดินช้าขนาดนี้ Look at him. He tried to take off.
Travail dingue, franchement. Why you make it ugly at once?
What he do?
Take away the sticker.
<laughs> Got no idea. สกายทำไมต้องเอาสติกเกอร์ออก หืม ของสวยๆทำไมสกายชอบทำให้มันขี้เหร่อะลูก
ก็
That's why I don't like it.
นี่ทำไมแพรไม่อยากซื้อให้ เพราะอย่างนี้แหละ ชอบทำลายข้าวของ
เออแต่เจไม่อยากให้สติกเกอร์มันติดตรงนี้ใช่แต่สติกเกอร์อย่างนี้
โอ้ย อย่างงี้ไหมเอาโรงแรมมันอยู่ตรงไหนรีบเดินเร็วๆเดินช้าขนาดนี้ แม่ขี้เกียจถือกล้องแล้วนะแม่ขี้เกียจถือกล้องแล้วนะสกาย
ไม่อะ
ก็หนูเดินช้า แม่จะถ่ายรูปสกายตอนเข้าไปในโรงแรม บูล็อกเต็กบันบ้านบัน
No, boy.
บาร์อ๋อ
Yeah, not easy.
I think it's N.
Yeah, not easy like it.
You think he remember hotel? Oh, he remember <laughs> because he was just walk in his suitcase.
Yeah.
<laughs>